เดี๋ยวจะต้องไลฟ์เหมือนละครหลังข่าว
เชียร์อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เองหาตั้งนานแล้วเชียร์ทำอะไรอยู่เนี่ย
หนูดูแม่การะเกดอยู่
ดูกี่รอบแล้ว
เป็นสิบสิบรอบแล้ว
โอ้โห งี้ดูเยอะขนาดเนี้ยแสดงว่าต้องรู้จักตัวละครหมดแล้วใช่ปะ
ใช่
งั้นเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไรเหรอพี่อิ๊ฟ
เกมเกี่ยวกับแม่การะเกดนี่แหละ
โหมันน่าดีเหมือนกันนะ
เอองั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กัน
โอเค
ไปไปอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวละครก่อน
ใช่ค่ะ
ตัวแรกตัวแรกเลย
ตัวแรกก่อน
นี่นี่ต้องตัวนี้มา ตัวนี้ดีกว่าตัวตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
เอิ่มอันนี้ก็จะเป็น
ใคร
เอิ่มแป๊บนึงนะแม่การะเกด
เอาดู
แล้วก็
ต่อด้วย
เอิ่ม
นี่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 
เอิ่มอะไรนะพี่อิ๊ฟช่วยหนูหน่อย
พี่หมื่น
พี่หมื่น
ไม่ใช่สิตอนนี้เขาเป็นพี่ขุนแล้ว
ใช่ พี่ขุนทองยังวู
พี่ขุนแล้ว ไม่ใช่
้
นี่ต่อด้วยคนนี้ไหม
เอิ่ม
คนนี้คนนี้
ชื่ออะไรนะ
คนนี้พี่โชว์พี่ผินกับพี่แย้ม
นี่นะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือที่เหมือนพี่อิฟเลยค่ะ
เนาะ ต่อคนต่อ ต่อคนไหนอีกคนนึงที่เชียร์บอกว่าเชียร์ชอบอ่ะ
เออนี่
คนไหนเชียร์ชอบ
นี่นะคะ
ชื่ออะไร
ชื่อว่า เออ
ชอบไม่ใช่เหรออะไรจำไม่ได้
ชอบแต่ชื่อว่า ชื่อว่าแป๊บนึงเออน้องเชียร์ขอนึกก่อนนะคะ
ชื่อว่าอะไร อ่ะ
ไม่จันวาดค่ะ
เอ อ
อันนี้
ครบยังใครอีก
เหลือแต่
คนที่หน้าเหมือนพี่อิฟเนี่ย พี่อิฟแต่งหน้ามา แต่งผมมา
นี่นะคะชื่อว่าอะไรคะ
คุณหญิงจำปา
คุณหญิงจำปาพี่พี่แต่งเป็นคุณหญิงจำปาหนูแต่งเป็น
ใคร เป็นใคร
เอิมเฮ้
เป็นใคร นี่นี่เป็นคนนี้เชียร์แต่งเป็นคนนี้ไม่การะเกดคนสุดท้าย
แม่กาเก ต
คนสุดท้าย
ก็แม่ปริกนะคะ
อ่า ครบแล้วหกคน
โอเค เราต้องมาถ่ายรูปกลับกันเลยนะคะ
ปะ กติกามีอยู่ว่าเราเราทุกคนอ่ะ จะสามารถโยนลูกเต๋าได้คนละสามครั้ง
ใช่ค่ะ
อ่ะ เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโยนมาตัวไหนเราทายไม่ได้
เราก็จะ
บอก character ไม่ได้ สามารถโยนให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้
บอกว่าหนูให้พี่อิฟโยนต่อค่ะ
ถูกแต่สิทธิ์นี้จะมีแค่ครั้งเดียว ได้แค่ครั้งเดียวนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดว่าใครโยนไม่ได้จะมีบทลงโทษด้วย
นี่นะคะทำมือดับไปค่ะ
ใครทายไม่ได้จะมีบทลงโทษนะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เริ่มจากพี่อิฟก่อนได้ไหมคะ
เอาพี่ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้
หนึ่งสองสามแม่การะเก
อ้าแม่การะเกด
ดนะคะ
แม่การะเกดอันนี้ น้องเชียร์ทำผมมาเหมือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาโยนให้เชียร์เล่นดีกว่า
โอ้โห น้องเชียร์ต้องทำไงเหรอคะพี่อิฟ
เอา
โยนใหม่เหรอคะ
ไม่เชียร์ก็ต้องเล่นเป็นการะเกด
เหรอคะ
เออ
เอ่ม แป๊บนึงนะคะ
นึกออกว่า
เดี๋ยวจะต้องไลฟ์เหมือนในละครหลังข่าวเดี๋ยวจะต้องไลฟ์เหมือนในละครหลังข่าวมันจะต้องไลฟ์เหมือนในละครหลังข่าวโยนเลยนะ
พี่นับยัง เชียร์โยน
อืม
โยนเลย
หนึ่งสอง
เอาไม่การะเกดอีกแล้ว
เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ
เออ
เออหนูได้คนนี้นะคะ
ผู้หญิงจำปา
ใช่ค่ะ
จะเล่นเองหรือโยน
เออ หนูขอยันนี่พี่ดีกว่า
เอา
จำท่าเลย
งั้นพี่ก็ต้องทำทำหน้าเป็นผู้หญิงจำปาเหรอ
เหมือน
เร็วเราพูดเลยนะ
ผู้หญิงจำปาทำยังไงวะ
ต้อง ทางนี้เคยอ่าน
ทำไงวะเนี่ย กินกุ้งได้ปะเขาไม่ยืนถึงเรือนตามธรรมเนียมก็ต้องขับไล่สายส่ง
เดี๋ยวมันโคตรใหญ่เด้อ พี่โยนมั่งเออ
ใช่ปะ
อ่ะ
ตามพี่โยนแล้วแหละ
นะคะทุกคน
โอ้
โอ้ย
ได้อีปิกเลยอะ
พี่
มีเล่นด้วย
ไม่โยนไม่ได้แล้วด้วย
เราเล่นอะไรกัน
ต้องเล่นเองด้วย
พี่ อ่ะ
เชียร์อีปิกเล่นไงอะ
ไม่รู้ว่าหนูก็เลยไม่เป็นทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้พี่อีฟด้วยนะคะ
กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย
อุ๊
ได้แล้วผ่านแล้วเป็นของเชียร์แล้ว
นี่ หยุด
บี้อยากเล่นด้วย
อ่ะพี่โยนให้พี่
บี้โยนไม่เป็นเชียร์ต้องโยน อีปิกอีกแล้ว
เบาๆโยนเบา
เล่นปะเล่นปะ
เอาใหม่นะคะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย
อุ๊ยอยากได้จริงๆมันอยู่อย่างนี้นะเนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะ
เออ
ด้วยความที่อยากได้แม่หญิงจันวาดอ่าตัวเองเป็นแม่หญิงจันวาด
เล่นไม่เจนว่าดีกว่าเล่นแบบหนู
แม่หญิงจันวาดเล่นไง
พี่ช่วยบอกหน่อย
เอา
แต่เราจะ เอ้ยเราบอกยกให้พี่เลยดีกว่า
โยนไม่ได้แล้วหมดหมดสิทธิ์โยนแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่อัน
โยนได้ครั้งเดียว
เออ
ไม่
ๆง่วงอ่ะ
แต่
พี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ค่ะ หนึ่งสองสาม ระวังโดน
ไอ้ผินนี่แย้มด้วย พี่ผินกับพี่แย้ม พี่ผินกับพี่แย้มอีแย้มแม่นายลืมสิ้นหมดแล้วมึงเอ้ยพี่เล่นไปแล้ว
ต่อไปตาหนูโยนนะคะนี่เถอะพี่
ครั้งสุดท้ายแล้วนะบี้จะช่วยโยน
แต่เราจะโยนกันนะคะ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
แล้ว
ครั้งนี้ก็โยนไม่ได้แล้วด้วย
หนึ่ง
โยนได้ใครก็ต้องเล่นเอง
สอง
ไม่การะเกดอีกแล้วอ่ะอ่าซ้ำซ้ำให้ก็ได้ให้ก็ได้
มีแต่คนข้ามผมมาเป็นนางเอกตัวนางข้ามมันเป็นนางร้ายสักนั้นนะ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคลิปนี้ด้วยนะคะช่องเชียร์ลีเดอร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะคุณแม่คุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วย
ของผู้ใดก็ให้ผู้นั้นร้อยสิเจ้าคะเบ่าไม่ร้อยเจ้าค่ะ